เอาถามมาลูก
คุณลุงคะหนูอยากรู้ว่าทำไมต้องตั้งชื่อหมู่บ้านว่าหมู่บ้านซับตะเคียนนะคะ
แต่ก่อนซับตะเคียนนั้นมันมีต้นตะเคียนใหญ่ลูก ตะเคียนใหญ่อยู่ซับตะเคียนใหญ่นะไม่ใช่น้อยๆนะใหญ่ขนาด เลื่อยออกแล้ว พื้นมันน่ะนะแผ่นมันน่ะเป็นวาเลยนั่นแหละมันอยู่ตัวซับตะเคียนนะแต่ก่อนต้นน้ำลำธารมันอยู่นั่น อยู่ซับตะเคียนนั่นน่ะบ้านเขาพญายสุดนั่นแหละ แล้วมันเขาเลี้ยไปครึ่งนึงมันยังครึ่งนึงไปเอาน้ำกันมากินก็ใต้ต้นตะเคียนต้นนั้นแหละไปตักน้ำกันมากิน แต่ก่อนน่ะมันมีที่น่ะมันเป็นป่ายาคา ปลูกไม่ใช่ว่าปลูกมากปลูกไม้หรอกครับปลูกละหุง ปลูกถั่วดิน ปลูกข้าวโพดกินหาไปขายสีคิ้วน่ะทางกระจอกหลอกไม่มีทางแบบนี้ดอกเดินไปเดินมานี่ไปสีคิ้วนี่ ได้เข้ามากินเนี่ยได้ที่ละถังน้อยนี่กว่าจะมาถึงเนี่ยป่านนี้ยังไม่ถึงเลยหาไปงั้นแหละจิตจำบันของเขาน่ะ มีเกียนยังเท่ากับมีคนมีเกียนก็ลากกันไป ปลูกละหุงปลูกถั่ว ปลูกข้าวโพดก็พอได้เอาไปขายตลาด ปลูกแตงสมัยนั้นบ่มีมันสำปะหลังแล้วก็บ่ได้ปลูกข้าวโพดบ่ได้ปลูกอ้อยแบบนี้ แล้วต่อไปนั้นก็มีแต่ป่ายาขาเนี่ยที่ซับตะเคียนที่บ้านเขาเต็มอยู่น่ะป่ายาขานั่นน่ะตรงนั้นน่ะบ้านเนี่ยแปมบ้านพวกจานบุญมาบ้านพวกมูเนี่ยมีแต่ยาขาทั้งนั้นละ โลกแตะกอนในโลกเลยล่ะโลกจนน้ำหมูเก้งกวางกระทิงอยู่ละว่างั้นเถอะ แล้วก็เขาผานี่มันไม่ใช่เตียนแบบนี้นะหนูมาแต่ก่อนเนี่ยหมาเข้าไม่ได้เลยนะป้าคะแนนจริงๆเนี่ยหนามทั้งนั้น หมาเข้าไปแล้วออกไม่ได้ต้องไปทางออก เนี่ยแต่ก่อนอ่ะมันไม่ได้สบายแบบนี้หนูเกิดมานี่มันทันแล้วมันทันเวลาที่มันสบายแล้วแต่ก่อนเนี่ยพวกตาไปหาบน้ำไปหาบซับตะเคียนนู่นนะมากินไม่ว่ามากินแถวนี้นะ ลุกขึ้นตอนเช้าก็ได้ปิ๊บก็ไปหาบมากว่าจะมาถึงนี่ก็ พอไปอาบน้ำมาแล้วมาได้น้ำแล้วก็วิ่งเอาจกแบกเข้าไปในสวนไปทำรุ่นไม่มีรถไถ ไม่มีการทุ่นแรงแบบนี้มีแต่ขุดแต่ฟื้นเอาแต่ก่อนน่ะ เนี่ยพวกหนูเกิดมาทันแล้วเนี่ยทันสบายว่างั้นเถอะถ้ายังพวกตายยังแต่ก่อนน่ะตายแล้วป่านนี้ผมพากันอยู่แล้วตายแน่นอน จะมีแค่นี้แหละที่